ข่าวด่วนประกาศกรมอุตุฉบับที่หนึ่งพายุคันแมกีเส้นทางเข้าไทยพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงเพื่อนในทาง Facebook วันพุธที่ ห้า พฤศจิกายนในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพาดูและติดตามในด้านของเส้นทางพายุใต้ฝุ่นคันแมกีในขณะนี้รวมถึงแนวโน้มเส้นทางที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยส่วนจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยในสถานะไหนเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูและรับชมกันนะครับ ในด้านของพายุคันแมกีล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุคันแมกีและฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยเป็นฉบับที่หนึ่ง โดยเมื่อวานนี้ สิบหกนาฬิกา สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุใต้ฝุ่นคันแมกีบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ได้เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้แล้วนะครับมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนต่อทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุลูกนี้คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนกลางในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนและพายุดีเปรสชันตามลำดับ จากอิทธิพลของพายุคันแมกีส่งผลให้ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายน หกแปด ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยจะเริ่มจากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือตามลำดับ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม และพื้นที่น้ำท่วมขังสำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการ ป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงโดยจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ประชาชนติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด โดยลักษณะของการเคลื่อนตัวของพายุคันเมกีลูกนี้นะคะจะเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วเนื่องจากสถานะเป็นพายุใต้ฝุ่นนะคะพายุใต้ฝุ่นที่อยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์ล่าสุดได้เคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้แล้วนะครับทะเลจีนใต้ทางตอนกลางแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือมุ่งหน้าขึ้นฝั่งเวียดนามทางตอนกลางหลังจากนั้นจะลดสถานะจากพายุใต้ฝุ่นเป็นพายุโซนร้อนนะคะเมื่อเจอกับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมก็จะอ่อนกำลังลงนะครับหลังจากนั้น จากสถานะของพายุโซนร้อน พายุโซนร้อนกึ่งดีเปรสชันจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมสปป.ลาวทางตอนล่างเป็นพื้นที่ประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้ามาที่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยแต่จะลดสถานะความรุนแรงของพายุลงอีกนะครับเนื่องจากเจอในด้านของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมบวกกับเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งเชื้อเพลิงที่เติมในด้านของพายุก็ค่อยๆอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับมาปะทะกับภูเขามาปะทะกับบริเวณพื้นที่แผ่นดินก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาติดตามชมกันว่าในด้านของพายุลูกนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นสถานะไหนก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยถ้าหากอ่อนกำลังลงเป็นสถานะของพายุดีเปรสชันก็จะเป็นพายุลูกแรกที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้นะครับ ซึ่งทิศทางการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุคันแมกีลูกนี้ก็จะเคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองปากเซนะครับสปป.ลาวหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่ อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีมาที่บริเวณพื้นที่อำเภอโนนคูนอำเภอเบญจลักษ์อำเภอสำโรงอำเภอกันทรารมอำเภอน้ำเกลี้ยงอำเภอพายุศรีรัตนะมาที่บริเวณพื้นที่ห้วยทับทันปรางกู ศรีขอรภูมิสนมสุรินทร์กระสังสตึกบุรีรัมย์มาที่คูเมืองมาที่พิมายโนนสูงนครราชสีมามาที่บริเวณพื้นที่บำเหน็จนรงค์ชัยภูมิและมาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดลพบุรีต่อนะครับมาที่ลพบุรีไปที่นครสวรรค์อุทัยธานี พิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์แม้ค่อยๆอ่อนกำลังลงเรื่อยๆนะครับมาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดตากก่อนที่จะเคลื่อนตัวออกไปบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นเส้นทางคร่าวๆของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวและอ่อนกำลังลงจากพายุคันแมกีนะครับแต่ในด้านของความรุนแรงสภาพอากาศหรือสภาพฝนที่ตกจริงก็ต้องมารอชมกันต่อนะครับติดตามชมกันอย่างใกล้ชิดเพราะพายุลูกนี้มาในช่วงของหน้าหนาวนะครับต้องรอดูว่าในช่วงวันดังกล่าวจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมมากน้อยเพียงใดนะครับติดตามเส้นทางของพายุกันอย่างต่อเนื่อง เดนมินจะพาไปแชร์พิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน ห้า พฤศจิกายนจะเริ่มจากเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาฝนอาจจะมีบางพื้นที่นะครับประเทศไทยทางตอนบน บ้านลานตาบัว สี่จุดหนึ่ง พลานกระต่าย หนึ่งจุดห้า สุโขทัย หนึ่ง บ้านหนองจาง หนึ่งจุดหนึ่ง ประจวบคีรีขันธ์ สองจุดหนึ่ง ซับทับสแก สอง บางสะพานน้อย สิบสามจุดสอง ชุมพร สิบสองจุดสอง หลังสวน ห้าจุดแปด ท่าชนะ ห้าจุดเจ็ด สุราษฎร์ธานี สี่จุดแปด ขนอม สองจุดห้า บ้านนาสาร สี่จุดห้า ทุ่งใหญ่ เจ็ดจุดแปด กระบี่ สองจุดหก นครศรีธรรมราช เจ็ดจุดสอง ชะอวด เจ็ดจุดหนึ่ง พัทลุง หกจุดเจ็ด ตรัง สี่จุดสาม บ้านคีรีวงศ์ สองจุดเจ็ด หาดใหญ่ เก้า และยะลา สามจุดสอง ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ห้าถึงหก พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ โดยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะบริเวณพื้นที่ประเทศไทยปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงในทุกภาคนะครับแต่ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เป็นฝนหลงเหลือตกค้างในบางพื้นที่นะครับบริเวณกรุงเทพมหานครปริมณฑลชลบุรี ตากำแพงเพชร กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี และเพชรบุรีนะครับ เนื่องจากแนวร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและโยงเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งเวียดนามทางตอนกลางบริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มีอากาศเย็นในตอนเช้าเกษตรกรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายกับผลผลิตทางการเกษตรดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ห้าถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าฝนร้อยละยี่สิบส่วนมากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากและกำแพงเพชรอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าฝนร้อยละสิบส่วนมากนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาและสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาบริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบแปด องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบตกหนักบางพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาลมแปรปรวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่าสองเมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละหกสิบฝนตกหนักบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบตกหนักบางพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละหกสิบตกหนักบางพื้นที่จังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรดังนั้นขอทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ